มาพิสูจน์ความแม่นนะครับ ว่าฝีมือลุงหยกพัฒนาไปขนาดไหนแล้วนะครับ ก็2ไฟหลังนะครับที่เล่นก็คือผมกินเจ้าบีมนะครับ ทั้ง2ไฟเลยนะครับ เปิดเลยนี่เล่นกันเมตรยี่นะครับซ้อมมือไว้รอพี่ต้นนะครับ ถ้าพี่ต้นมาเมื่อไหร่ก็ผมเล่นผมนัดกับพี่ต้นเม็ดละ5ใบแดงไว้นะครับ นะฮะนี่ก็ซ้อมให้พี่ต้นดูไปเลยว่าฝีมือผมขนาดไหนแล้วจะกล้ามาหรือเปล่า ดูนะครับ
ไปปลุกเอาไปปลุกกันเลยเนี่ยเพิ่งตื่นเลยนะพี่ ตาย
ดูการทำตัวมันไม่ใช่ว่าจะทำตัวสะบัดไปง่ายนะครับต้องติดไซส์นิดนึงนะครับเพื่อจะกินน้ำเงิน ยิงติดไซส์นิดนึงอะไม่งั้นก็มาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ขี่รถไปปลุกเราเลยอ่ะ กะกินเราเต็มที่
2เมล็ด
กินเลย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกะทำตัวม้วนขึ้นมากินน้ำเงินอีกอะพี่ไม่ธรรมดานะ ตอนนี้ลูกหยกน้ำสอง ยังห่างนะครับลูกนี้
โอ้โห
เจ้าบีมนี่คือ ไม่อยู่ในสายตานะครับแต่เจ้าบีมต่อ2เม็ดหยุดอยู่นะครับ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแหมใจะเย็น
กันไว้ก่อนครับลูกนี้ กันเนียนมาก เราจะไปสู้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับเล่นไปกันไปนะครับเพื่อ ไม่ประมาท อ
เฮ้ยี
ก ยกน้ำอยู่ที่2นะครับ
เช็ดเลยลูกยาง
กันไว้ก่อน กันไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เล่นนะอย่าไปประมาทนะครับดูครับถ้าลูกสู้ 100% ก็สู้ ลูกที่มันก้ำกึ่งก้ำกลางนะครับตีกันไว้ ไม่มีเสียเชื่อลุงนะครับ
โอ้กระจายเขาเลย
กึ่งกันไว้นะครับกึ่งตีกึ่งกันนะครับถ้าไม่เข้าก็กันดี ดูครับ ไม่ธรรมดานะครับผู้ชายคนนี้คือ ฝีมือมือหนึ่งของหมู่บ้าน อันนี้ปะทะกันที่เม็ดละ3 บาทนะครับ ซ้อมไว้รอพี่ต้นครับถ้าพี่ต้นมาเม็ด5ใบแดงเจอกันเลย
โอ้เว้ย
ไม่ต้องเล็ง
ไม่ต้องเลย
โอ้โหตีขึ้นมากินน้ำเงินกะว่ากินน้ำเงินเสร็จมาเตะแดงนี่เลยนะเนี่ย ตัว โอ้ยหยิบไม้อันผิด เราต้องใช้ไม้ผีสิงนะครับ
เอา เว้ย ต้องเยินหมูกลับมาอีกแหละ
ใช้ไม้ผีสิงนะครับ เมื่อกี้หยิบไม้ผิด แรงไป โอ้โห ไม่ธรรมดา อย่า ไม่ธรรมดาสี่
โอ้โหเช็ดแล้วลูกเนี้ย
ไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอน กึ่งยิงกึ่งกัน สี่ลุงหยกมาสี่ กึ่งยิงกึ่งกันไว้ก่อนถ้าเจ้าบีมพลาดก็เสร็จผมอะกองเป็นนี่ กองเป็นภูเขาไฟเลยนะครับ ถ้าพลาดเสร็จผม นั่นแน่นั่นแน่ หมุนกลางว่าไง แม่งเอ้ย สี่ ขายสดนะ ไม่มีการติด
มันตื่นพี่
อย่าอ้างว่าเพิ่งตื่นฮะเตะดำมากินด้วย
แหมไปปลุกอะ
เตะดำ
ขี่รถไปปลุกเราเลย
เตะดำมากินฮะ หก
ดีไป
หกโอ้โห แม่งเอ้ย
เราต้องเอาแล้วแหละลูกพี่
กันไว้ก่อนหกนะครับ เล่นแบบนี้ ยังจะมาต่อให้เหรอ แม่ง
พลาดเลยลูกนี้
โอ้โหลูกสูตร
เบาเบา
โอ้โห ลูกสูตร6นะครับ เหลือ5
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับ เหลือ4
เดี๋ยวคืนก่อน
หมดโต๊ะ
เอาเว้ย
โอ้แล้วกูจะแก้ตรงไหนล่ะบีม ติดไซส์โอ้ย5จะบินต่อ2 เม็ดหยุดนะครับ5ตึงๆ กันเหรอโอ้ยวางนุกอีก ให้เห็นนิดเดียวครับดูฝีมือกัน5นะจ๊ะ ทำอะไร นุกบนโต๊ะ
อืม เห็นลงด้วย ไปแล้ว
6ทำตัวกินดำ โอ้ยไม่ธรรมดา ลูกผู้ชายต้องกินดำ ดูทำตัวโอ้ย7โอ้โหเหี้ยนึกว่าลง แต่ว่าเซฟข่าวดีนะครับทำอะไรไม่ได้ดูครับ ถึงแม้ไม่เข้าก็กันดีเซฟคงเซฟข่าวไว้อย่างแนบเนียนเสร็จแล้วนะครับ ฝีมือห่างชั้นมากตอนนี้ ตาหน้าไม่ต้องต่อแล้วมั้ง
อันนั้นก็ได้ <laughs> โอ้โห ปลุกเราว่าตอนตื่นมึงก่อน
นู่นนะพอแพ้แล้วก็มีข้ออ้างเยอะนะครับ
<laughs>
ดูน้ำหนักดูน้ำหนัก
สนุกไหม
นุกสิ
อ่า
7นะ แกยากอยู่เหมือนกันรอดได้มันรอดได้
โอ้โหเต็มใบเลย
9 7เป็น9
ไปแบบเบาๆเลย
ดีไม่ดีตาเดียวหมดตัวบีมา เปล่าไม่มีการติดนะจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง เอาครับเริ่มประมาทแล้วนะครับตอนนี้
อืมโอ้ยเก่งไง อืม
น้ำหนักครับเป็นไง ดูน้ำหนักนะครับโอ้โหน้ำหนักไม่ดีแต่เก็บขาวดี แต่เก็บขาวถือว่าสนิทยิบอะ
ต้นตัน
เฮ้ยแบบนี้ โอ้โหแม่งเอ้ยอะไรแล้วกู เปิดเปล่าเปิดไม่ยิงเข้าเอา
ไม่
เปิดไม่ยิงเข้าเปิดยิงออก
ไม่
ไม่เอาใช่ไหม
เอาตกเอฟได้เอา
ถ้าเปิดยิงออกไม่เอางั้นก็เจอ เอาแล้วนะ ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
เกือบ ก็ไม่เปิดให้เหมือนกัน เอาเปล่า9แล้วนะ ถ้าเปิดไม่เอาเข้ามันไม่ยอม แมงบ่อนแก้แมงอยู่ตัว โอ้โห เหลือ8แมงบ่อนแก้มันอยู่ตรง ปากรูพอดีมันทำอะไรไม่ได้นะครับ เหลือ7บางลูกวิ่งกันมั้ง เหลือ6
ไปด้วย
โอ้โห
ไปหลังดำไปเออ
ชิบหายแล้ว
เออ มา
โอ้โห7 เหลือ 5แม่งเอ้ยดวงสวยอยู่3แม่น ไป5เป็น 7 ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องห้ามร้องน่ะเล่นเราชอบร้องอ่ะ7
โอ้อะไรวะกูจะคันข้าวเบา
8หลังดำว่าไงโอ้โหแรงไปหน่อย8นะครับ ต่อให้มันยิงหมดนี่ผมก็บวก อย่าเจาะหลุมกลางนะ ลุกไปเลยก็ได้
รออีกแก เช็ดเลย
ไม่เช็ดไม่เช็ด พูดเพราะประเลาะแดก ผมนำ7นะครับ เอ๊ะ8นี้ โอ้ที่หมายกับลดแต้มตัวเอง
มันกินแรงที่เกิด
แม่งนิดเดียว เว้ย เหลือ7
เอ้ย
ยิงลงก็เสร็จนะ ยิงลงมันเสร็จนะ อย่าเอาลงตาหน้าได้ยิง3 เม็ดดีกว่ามั้ง ถ้ายิงลงเสร็จนะหมดโต๊ะนะ รู้ฝีมือทำตัวระดับลุงหยกเป็นไงฮะ ไม่เอาลงอย่างนี้แหละดีลุงหยกชอบ
เอาลงให้ได้ ชมพูก็จ่ออยู่
โอ้ยดำช่วยป่ะ
ได้ไหม
โอ้ยดำช่วยวะ แม่งเอ้ยเกือบซวย ไม้อาถรรพ์ก็ยังมีจำหน่ายนะครับไม้ผีสิง ไม้ผีสิง388 บาทนะครับใครอยากได้
เด็กอย่างนี้กูเอ้ยเขาเบอร์นึง แล้ว
แม่งเอ้ยเจอเบียดชมพูแน่เลยกู7นะ ดำนับ1นับ2อาบีม
สอง
ดำนับ2น้ำหนักต้องดีนะครับในการ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ก็มันทำงานอยู่นี่เลยวัน
โอ้
ทำอยู่ด้วยกันตั้ง10 ปีเนาะ
โอ้โหหมดโต๊ะเลย เหลือ6
นะ
เฮ้ยเอา
มันเป็นไปได้ยังไงวะลูกนี้
โอ้โห
อู้อะไรวะ
ไม่ต้องร้องบีมอย่าร้อง ไม่ต้องเล็ง6เอ้ย6เป็น7อย่าเด้งนะ เด้งนิดนึงนะ พอ
อีก
โอ้โห 9โอนครับโอนก่อนครับ โอนก่อนครับรอโอนก่อนครับไม่งั้นไม่ตั้งครับ9 9 2 18โอ้ย สะดุ้งนะไม้ผีสิงมีจำหน่ายนะครับ388 บาทกดที่ตะกร้านะครับ ไม้ผีสิงเพิ่มดวงครับบวกดวงครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับนะจะได้ดูสนุกเอาเอ้ยบีมตั้งตี เอ้ยไม่ใช่นะโอนก่อนโอนก่อน